สวัสดีครับ วันนี้จะมา ตรวจสอบ เซนเซอร์ VVTi นะครับของ Toyota Altis ปี 2013 เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น 1ZR Duo นะครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ที่อยู่ในรถมีด้านหน้ากับด้านในนะครับ เราจะมาเช็คตัวดีนะครับ ให้ดูก็ตัวเสีย อันนี้คือตัวเสียนะครับ เราเอาไฟเข้าก่อนนะครับ นะครับ ถ้ามันใช้ได้มันจะขยับนะครับ ตัวนี้เราแค่แตะปล่อยแตะปล่อยครับ นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับคือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่า มอเตอร์ทำงานนะครับลองดูตัวนี้นะครับ นี่ครับไม่ขยับเลยนะครับ ตัวนี้คือเสียนะครับ ก็เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับ ถ้าใช้โค้ดเช็คก็จะติดโค้ดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะครับ